โอเคนะ จะพุ่งออกนะหนึ่งสองสาม สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจำได้ไหมจำได้ไหมอ่าผมกลับมาแล้วนะครับที่ ศูนย์ etran วงสว่างนะครับ เป็น ที่ service นะครับ แล้วก็ที่ชาร์จแบตนะครับ วันนี้เนี่ยผมพามาอัปเดตกันนิดนึง นี่ครับ <coughs> เป็นรถ etran นะครับ อ่ะมันมี เรียกว่าเหมือนมี เรียกว่าอะไรดี minor change นิดนึงแล้วกัน เนี่ยเราจะเทียบกันได้เราจะเทียบกันได้เลยนะสองมุมเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู จำได้ไหมนี่ตรงนี้ตรงนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะ คือเดิมนี่จะเป็นแบบนู้น อ่ะเดี๋ยวให้ดูแบบเก่าก่อน แบบเก่านี่ตรงนี้เห็นไหมมันจะเป็นเล็กๆนะครับแล้วก็ ที่แขวนทะเบียนเนี่ยจะมาด้านบนแล้วมันมีปัญหาอยู่ว่าเหมือนมันสั่นตอนนี้เขาเลย ย้ายมาข้างล่างแล้วนะครับก็ แข็งแรงบึกบึนนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าดีเพราะว่า เรียกว่าอะไรดีอะฟังเสียงผู้บริโภคที่เขาลองใช้แล้วกันว่า มันปรับแก้มาแล้วอันเนี้ยแข็งแข็งแรงมากเลย นะครับ แล้วก็ส่วนที่เปลี่ยนไปที่ผมเคยให้ดูตรงนี้นะนี่ตรงนี้ คือเดิมอ่ะมันจะเป็นประกับไอ้ตรงนี้อีกแบบหนึ่งสวิตช์ on off มันจะมาอยู่ตรงนี้แทนละ นะครับส่วนปุ่มเทอร์โบที่เคยมี ตัวนี้จะไม่มีแล้วนะครับตรงนี้ ตรงนี้ไม่ใช่ปุ่มเทอร์โบนะจะเป็นจะเป็นปุ่มเปล่าอยู่แต่ว่า แต่ว่าแล้วที่เขาถามกันมาว่า ไอ้ความพุ่งปุ่มเทอร์โบมันจะเป็นไง บิดสุดบิดแบบ อารมณ์เหมือน kick down รถยนต์นะฮะรถมันจะพุ่งได้ เดี๋ยวไปลองขี่กันดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับก็นี่นะเดี๋ยวเรามาลองขี่กันดูนะครับ ตัวนี้เนี่ย ตัวสวิตช์เนี่ยตรงนี้นะครับมันจะเปลี่ยนไปนะฮะก็คือ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราบิดเนี่ยมันจะยังไม่ไปเห็นไหมแล้วก็วิธีวิธีปิด on นะครับง่ายมากอย่างเดิมเนี่ยเราต้องบีบเบรกอะไรใช่ไหม อันนี้คือเรากดจึ้งหนึ่งให้ปุ่มมันเด้งออกมาตรงนี้ อ่ะเนี่ยแล้วเนี่ยมันพร้อมไปแล้วเห็นไหมเนี่ยพร้อมไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนนะครับก็คือ ตัวนี้มันจะเร่งได้ smooth ขึ้นในความเร็วช้าๆเนี่ยขี่ง่ายขึ้นเยอะเลยอย่างเมื่อก่อนคลิปที่แล้วเนี่ยเคยบอกว่าเฮ้ยมันต้อง ลำบากตอนเลี้ยวนิดนึงแต่เนี้ยเนี่ยเราถ้าเราบิดนิดๆเนี่ยมันจะออกช้าๆละ นี่เห็นไหม เราสามารถขี่ เนี่ยเดี๋ยวจะเลี้ยว เออเนี่ยมันจะช้าได้ละ แล้วก็ อันนี้ไม่ อันนี้เนี่ยจะเหมือนกับว่าเราเราจะกลับรถจะเลี้ยวจะอะไรเงี้ยเนี่ยเราไม่ต้องมาเร่งปล่อยเร่งปล่อยเหมือนเดิม อ่า สบายมากทีนี้ โอเค ในส่วนของอัตราเร่งนะครับ เดี๋ยวไปกันเร็วๆเลย ดูนะ เดี๋ยวเราจะออกตัวนะครับ ไปตรงป้าย สามสิบ นะ อ่านะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปแล้ว เดี๋ยวเราให้ดูอีกทีหนึ่งดีกว่า เพราะว่า เมื่อกี้อาจจะไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูมุมด้านข้างเนาะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับ ตอนออกตัวนะ อ่านะครับ กลับรถง่ายกว่าเดิม
ว้าว
อ่าเห็นไหม โอเค เดี๋ยวเราดูด้านข้างนะ ตอนออกตัวนะครับ โอเค ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อู้ อ่า คือเนี่ย อย่างเดิมเนี่ยเราต้องใช้ปุ่มเทอร์โบนะ ตอนนี้เนี่ยเรา เราไม่ต้องใช้แล้วนะครับ เราสามารถขี่ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก อ่ะ เดี๋ยวขอจอดก่อนนะครับ อ่า นี่นะครับจะเห็นว่า เรา ขี่ง่ายกว่าเดิมเยอะ พอสมควรเลย เพราะว่าเขาเปลี่ยนในเรื่องแบตนะครับ แล้วก็เรื่องของ ตัว controller นะครับ ที่ ทำให้ตัวการเร่งเนี่ย smooth มากขึ้น แล้วก็ มันเหมือนกับเรียกว่าอะไรดีอ่ะ มันติดพื้นมากขึ้นแล้วกัน นะครับ ก็คือ สำหรับคนที่ ไม่ค่อย มีประสบการณ์ในการขี่นักเนี่ย ก็จะ ขี่ได้ง่ายขึ้นแล้ว อาจจะแบบว่าเฮ้ยเราเอาไปจอดไว้บ้านแล้วใครเอาไปใช้ขี่ไปปากซอยอะไรเงี้ย มันขี่ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น อัปเดตแล้วกันนะ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็คือตัวแบต Black Series เนี่ย ซึ่งมัน เขาว่ากันว่ามันได้ ใช้งานได้ไกลขึ้น แต่ทีนี้เรามาลองกันคร่าวๆก่อน ยังไม่ได้ลองดูว่า มันได้ไกลขนาดไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือ วันนี้ที่เราได้ลองแล้วเนี่ย มันขี่ง่ายขึ้นแล้วกันนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตยังไง เดี๋ยวเรามากันอีกทีแน่นอนนะครับ ที่ ETRAN Station นะครับ ตรงแยกวงสว่างนะ ก็ใครอยากมาเห็นรถ etran myra ตัวจริงนะครับ หรือว่า เนี่ยก็จะมีพี่ๆไรเดอร์นะครับ เข้ามาเปลี่ยนแบตบ้างอะไรกันบ้างอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันได้นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอกันที่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปแนะนำเมนูจากแดนแดก ฝากกดไลค์ Subscribe ขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม